สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่โยกติ้ง Channel นะครับกับผมโยกติ้ง วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Fairy Bloom Freesia นะครับผม ก่อนอื่นเลยที่ขาดไม่ได้คือเกม Setting ภาษาถูกแล้วกราฟิก เอาแค่นี้ละกันเนาะเพราะพวกผมก็ไม่อยากจะอะไรหนักหนา โอเคครับผมเพราะว่า ไม่งั้นมันจะดังเกินไปเนาะต้องปรับลง ไม่รู้ว่าไหนคืออะไรครับผมปรับที่70ไปก่อนอะ โอเคครับก็ถือว่าปรับเสร็จแล้วนะครับผมเราจะเริ่มเล่น Story Mode กันดีกว่านะครับ เลือกความยากง่ายนะครับผม เนื่องจากว่าผมก็ไม่ได้ฝีมือดีเด่นอะไรก็ easy ไปก่อนแล้วกันครับ ไม่ใจไม่แข็งพอเอง เกมนี้ครับเราจะเป็นสาวน้อยคนหนึ่งนะครับผม กดซ้ายขวาในการเดิน กดแซในการโจมตีนะครับผมสามารถสไลด์ได้ กดกระโดดได้นะครับกระโดดได้2จังหวะ เอ้ยมีงี้ด้วยเว้ยเจ๋งเจ๋ง อ๋อถ้ากดลงอ่ะกระโดดสามารถกระโดดจากที่สูงลงมาได้ครับผม กาด กาดยังไงวะ อ๋อมีกาดนะครับกดตัว V แดดหลบได้ด้วยตอนกาด นี่ครับเวลากาดเวลาโดนโจมตีจะไม่เป็นไรนะครับผม แต่รู้สึกว่าด้านบนจะมีเกจความเสียหายอยู่นะครับผมก็คือถ้าแบบใช้จนเต็มหลอดกาดเราก็แตกเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเสียงเกมจะดังไปไหมนะครับผมก็ไม่ได้เทสก่อนแต่ด้วย สงสัยผมต้องไปปรับ key setting ใหม่นะครับผม เพราะไม่ถนัดมืออย่างรุนแรงเลยทีเดียว การ control ถือว่าง่ายครับผม เล่นง่ายมาก กดมั่วก็ชนะได้ครับผม และเกมนี้ผมจะบอกว่ามีระบบ up level นะครับผม เอาไว้ up status ได้ด้วย ซึ่งปกติเกมขนาดเล็กอะไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ครับผมที่จะมีระบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นถือว่าเกมนี้สุดยอดครับผม ภาพสวยงาม combo ก็มันครับผม มีระบบ up status มีการเพิ่มเลเวล มีการเปลี่ยน skill up skill ครับผม ความจริง monster ตายแล้วครับผม แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรายิ่งตีมากๆเงี้ย EXP ที่เราได้จากการ combo จะยิ่งสูงขึ้น เพราะฉะนั้นศพ monster ครับผมยำไปเรื่อยๆก็ดีเหมือนกัน เอาไว้เก็บแต้มเพื่อจะได้ไปพัฒนาในภายหลังได้ครับผม แต่ตอนนี้ผมเอาให้จบด่านก่อนดีกว่า กระโดดถีบแบบทะลุได้ด้วยนะครับผม finish กันแล้วนะครับ ด่านแรก ก็ถือว่าเคลียร์กันไปในด่านแรกนะครับผม ด่าน training ฮะ ไม่มีอะไรยากมากมายครับผม Well done Freesia ก็เหมือนกับว่าเราคือฟรีเซียผู้หญิงนะครับ คือเราสามารถคุยกับต้นไม้ได้นั่นเอง คือเราเป็นผู้พิทักษ์ป่านั่นเอง The Master Jomon Master Jomon ต้นไม้เหรอ Anything like them before you what they were I don't know myself Let's come outside forest มันมาจากนอกป่า Please protect everyone ช่วยปกป้องทุกคนที ไม่เป็นไรปล่อยหน้าที่ฉันเอง Master Jomon นะครับผม แล้วเขาก็บอกว่าทุกครั้งอ่ะ เราสามารถ level up ได้ นี่คือ status ของเรานะครับ status นั่นเอง เราสามารถซื้อ skill เข้ามาใส่ได้ โดยการใช้แต้ม แต้มได้จากไหน ก็ไอ combo ที่เรา combo มานั่นแหละครับผม เอามาใช้ตรงนี้ครับผม นี่ครับผม เรามีหมด 180 แต้มนะครับผมในตอนนี้ Special นี่เหมือนจะเป็น skill ครับผม เป็นพวก skill เรียกว่าไงดี skill แบบ skill ท่าไม้ตายต่างๆนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็คือเหมือนจะเป็นพวกแบบติดตัวครับผม คือ เป็นพวกติดตัวที่แบบว่าเอาไว้ใช้เพิ่มบางสิ่งบางอย่าง เช่น HP boost Mana boost ความแรงในการโจมตี หรือว่าพวกเอฟเฟกต์ต่างๆของตัวละครนะครับผม แต่ผมแนะนำ อ้าว max แล้วเหรอ แต่ผมแนะนำนะครับผม ถ้าจะอัพให้อัพหน้า basic ก่อนครับผม เพราะหน้า basic นี่คือของติดตัวเลยครับผม ไม่ว่าจะเล่นกี่ด่านมันก็จะไปแถมใน status นะครับผม ส่วนพวกไอ้พวกแบบเนี้ย เราจะเลือกครับผม เราต้องเลือกใส่นะ ตอนแรกผมไม่รู้ ผมเคยเล่นมาก่อนรอบนึงไง ผมไม่รู้ครับ ผมไปซื้อมาปุ๊บ ผมมาใส่ มันจะใส่อยู่ตรงนี้ครับผม ตรงช่อง อะไร optional skill นะครับผม ก็จะสามารถเลือกใส่ได้แค่2อันเท่านั้นเอง อัพไปเยอะก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะ ต่อมาเป็น special นะครับผม เดี๋ยวผมใส่ให้ดู ซื้อมา เอาใส่ช่อง X แล้วกันนะ โอเค เริ่มเล่นก็ได้เลย เพราะผมก็ไม่อยากอัพไอ้ optional เท่าไหร่ เมื่อเรากด X ปุ๊บ นี่ครับผมเราได้ skill ใหม่ขึ้นมาใช้นั่นเอง นี่ครับ level up อีกแล้วนะครับผม ทุกๆครั้งที่ level up เขาจะบอกทุกครั้งว่าเราจะได้อะไรเพิ่ม monster ก็จะเริ่มโหดขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ไม่ต้องคิดว่าเกมนี้จะเล่นง่ายนะครับผม มันจะพอแค่แรกๆเท่านั้นแหละ นี่ครับผม การปั๊มอย่างนี้ครับผม คือการเตะให้มันอัดมุม กดเดินหน้าค้างไว้แล้วกดตัว Z รัวๆนะครับผม จะเป็นการปั๊มที่ดีที่สุดครับผม ถามว่าปั๊มแล้วได้อะไร ก็อย่างที่ผมบอกไปครับผม ก็ได้แต้มไปอัพ skill เยอะขึ้นเท่านั้นแหละ เพราะเกมนี้รู้สึกว่าเลเวลจะขึ้นอยู่กับ combo ครับผม EXP รับจากเลเวลจะขึ้นอยู่กับ combo ยิ่ง combo เยอะก็ยิ่งได้ EXP ไวครับผม วิธีการคิด combo ของเกมนี้คือ 1 ตัว 1 ฮิตเท่ากับ1 combo ครับผม ก็คือถ้าสมมุติเรากระทืบติดกำแพงอยู่4ตัว เราตี1ครั้งเราก็ได้4แต้มนั่นเอง นะครับผม basic ยังไม่มีอะไรมาก Star Boost Star Boost ยังไม่ต้องครับผม เพราะว่าด่านแรกๆมันก็ไม่เกินความสามารถอยู่แล้ว ก็ยังไม่ต้องไปอัพอะไรมากครับผม เปลือง ถ้าสังเกตตัวละครหลักของเรานะครับ จะมีอาวุธเป็นมีดใบไม้นะครับผม แล้วก็มี achievement ของเกมนะครับผม รู้สึกอันนี้จะเป็นอันที่3ที่เราได้รับแล้วนะครับ ทุกครั้งที่ใช้ skill นะครับผม mana เราก็จะลดนะครับ อย่างที่เห็นด้านบน แต่ก็ลดไม่เยอะหรอกครับผม ส่วนมากเราจะหมดกับพวก skill ระดับสูงๆที่มากกว่านี้มากกว่า Guardian of Rita Forest นะครับผม ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ Achievement ก็จะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ตามการเล่นของเรา150 combo แล้ว 160 168 นะครับผม เกมนี้เมื่อตี monster ตกมันจะมีดาวสีขาวนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหล่นหายและเก็บไม่ทันนะครับผม เพราะว่ามันจะวิ่งตามเรามาหาตัวเราเอง ต่อไป next stage เป็น Vortex นะครับผม ด้านล่าง จะเห็นว่ามันเขียนว่า Vortex นะครับ โหมด Vortex คือโหมดอะไร เดี๋ยวเอาไว้ดูกันครับผม ผมยังไม่เฉลยนะ นี่ครับผมมาแล้วครับ Reverse Spin ยังเอา Star Boost ดีไหมเนาะ เพิ่ม damage ปกติสักหน่อยแล้วกันครับผม นี่ครับผมคือ Vortex นะครับผม This is a Vortex ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นหัวใจของป่าเลยประมาณนั้นนะครับผม หน้าที่ของเราคือต้องปกป้องครับ ต้องปกป้องเจ้าก้อนนี้เอาไว้ เวลแรกๆที่ผมไม่อยากให้เอาไอ้นั่นมาก่อนก็เพราะว่าไม่อยากให้อัพเอา status boost ไอ้ Star Boost มาก่อนก็เพราะว่า เกมนี้ XP ขึ้นอยู่กับการ combo กับ skill ใช่ไหมครับผม ก็คือถ้าสำหรับคนที่ยังปั๊มไม่เป็นอ่ะ แล้วไปอัพอ่ะ มันจะทำให้คุณตี monster ตายไวเกินไปนะครับผม แล้วสุดท้าย XP คุณจะได้น้อยนะครับผม เฮ้ยลืม ถ้าสังเกตนะครับผม จะเห็นแถบสีเขียวเล็กๆด้านล่าง combo นะครับ นั่นคือเลือดของตัว Vortex ครับผม เราต้องห้ามให้มันเลือดหมดหลอดเด็ดขาดสำหรับเวลตรงนี้ยังถือว่าง่ายนะครับผม ถ้าคุณเล่น normal ป่านนี้อาจจะลดไปแล้วครึ่งหลอดก็เป็นได้ skill สามารถกดใช้ติดต่อกันได้มากกว่า1ครั้งนะครับผม คือใช้ได้เรื่อยๆจนกว่า mana จะหมดเลยนั่นแหละ นะ แต่ผมก็ไม่แน่ไม่ใช้ขนาดนั้นหรอก เพราะบางทีฟันปกติก็น่าจะดีกว่า โอ้โห ยิงข้ามขนาดนี้ ต่อไป Boss Battle นะครับผม เวลาจะมีอีเวนต์หรือว่ามีฉากสำคัญอะไรมันจะแจ้งที่ตรงล่างนี้เสมอนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น Boss Battle แล้ว อันนี้คือ กดเครื่องหมายโจมตี ด้านบนอากาศนะครับผมจะเป็นการโจมตีบนอากาศส่วนอันนี้คือกดล่างตอนที่อยู่บนอากาศนะครับจะเป็นการ drop ลงมานั่นเอง drop เป็นการสู้กับบอสแล้วผมก็ เดี๋ยวนะอันนี้อะไร ช่างมัน ปุ่ง ไปฮัก ฮูคิงโกเลม โอ้โห ผมจะบอกว่าไอ้ท่าพวกเนี้ยถ้าคุณไปเล่นในโหมดเรียกว่าไงนะ normal อ่ะ คุณลดแล้วเนี่ยครึ่งหลอด เอ้ยกัน โอ้ยกันไม่อยู่ โอ้ยฟาดหนัก โอ้โห นะครับบางที skill ก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเท่าไหร่กระโดดถีบ โอ้โห มันตบหนักมากครับผม โอ้โห โอ้ดีเมื่อกี้ level up ครับผม โอ้โหปล่อยขึ้นแสง นี่ครับผมคือท่าใหม่ที่เราเพิ่งอัพมานะครับคือบินโจมตีนะครับผม แต่ เจอกับบอสนี้ปุ๊บกูหงิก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 อย่างเดียวเลย บล็อก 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 โอ้บล็อกไม่อยู่ครับผมเมื่อกี้โล่แตกกระจายอย่างที่เห็นเลยครับผม จะตายแล้ว มันไม่ตายก่อนเราก็ตายก่อนครับผมงานนี้ โอ้โหอันนี้บล็อกไม่อยู่นะครับผมไม่ต้องไปคิดเลยกระโดดหลบอย่างเดียว ตายตายที่เถอะ ก็ลองคิดนะครับว่านี่คือ easy นะครับผมถ้าใครอยากลองดีก็ normal ได้ผมไม่ว่ากันนะ สำหรับเกมนี้นะครับผม ถ้าอยากซื้อเล่น ถ้าซื้อเล่นแพงๆก็จะอยู่ใน Steam นะครับผมแต่ผมรู้จักที่ที่ได้ถูกกว่านั้นครับผมหรือไม่ก็ได้ฟรีเลยด้วยก็มีนะครับไม่ใช่โหมดเถื่อนนะครับเป็นเกมแท้นะครับผม นั่นก็คือ เดซุระนะครับผมเป็นเหมือนเป็นที่ขายเกมนะครับเหมือนกับSteam นั่นแหละ แต่ว่านานๆมาแจกเกมฟรีสักทีนึงแล้วก็ไม่มีการเก็บ achievement บนเว็บของมันครับผม ก็คือตัวเกมเหมือนซื้อมาก็ได้เป็นเดี่ยวๆเลยนั่นเอง พวกนี้เป็นตัวร้ายนะครับฮะอะไรโกเลมตายแล้วเหรออะไรประมาณนี้นะครับผม โอ้ยาวไปไม่แปลนะครับ Your name girl? I'm Freesia. Who are you? You are so cute. แบบว่าหลงเสน่ห์เราแล้วอีน่าหืน น่าหืนมากยังเกิอะไร this ก็คือที่นี่ไม่เหมาะสมสำหรับสาวน้อยอย่างเธออะไร แล้วบอกว่า monster ในป่าไม่เป็นไรเราจะปกป้องเธอเอง แล้วผู้หญิงคนนี้ก็จับได้ครับว่าเราไม่ใช่มนุษย์นั่นเอง Please hear me out. What take like this one? เริ่มแปลไม่ทันแล้วครับผม ทั้งที่กดเองแท้ๆเขารู้แล้วว่าเราเป็น Little Fairy นะครับผม Yes, I bet it. I see, I see. You climb down to hunt the forest. ก็คือพวกนี้มันจะมาล่า เหมือนมันต้องการ vortex ของป่านะครับผม I never heard of it. There are two us and only one of her. เรามีสองเธอมีหนึ่งหรือเปล่านะไม่มั่นใจ เหมือนกับว่าเขาจะกลับไปปรึกษากันใหม่ที่ปราสาทนะครับผม เหมือนไอ้พวกเหมือนสองคนนี้จะถูกส่งมานะครับผม โดยใครผมก็ไม่ทราบนะ เพราะผมไม่เคยได้อ่านในเรื่องเหมือนกัน ใช่ จามอนเป็นต้นไม้จริงครับผม จามอนทรีครับผม well done Freesia ทำได้ดีมาก But today was different. Some human come. Almost stone. Almost stone หินอะไรสักอย่างนะ เอ๊ะ The almost stone is a spirit stone of light energy ครับผม คล้ายๆ Vortex เลยครับ ก็คือเป็นหินที่พลังงาน เป็นจิตวิญญาณนะครับผม มันเป็นจิตวิญญาณ นี่ครับ แล้วฟรีเซียก็เพิ่งรู้ตัวว่า <laughs> ฉันต้องไล่พวกมันออกไปให้หมด The Kingdom of Draga นะครับผม โมเล่นอะไรกันอยู่ รอมานานแล้วจะได้ของจากป่านะครับ มี fairy ปกป้องอยู่นั่นเอง รีบไปทำภารกิจของเธอให้เสร็จซะ Follow me, Your Majesty.
ดอลลิสันนะครับ ก็คือเหมือนเขาเป็นพระราชาไงเขาสั่งไอ้พวกนี้ที่เป็นขุนนางให้มาทำเรื่อง จะเรียกว่าไงดีอะมาเอาไอ้หินนั่นจากป่าเราไง ผมว่าทุกคนก็คงเดาได้แหละ อ๋อช่วงนี้คุยยาวมากครับผม เหมือนอีนี่ก็สนใจครับผมไม่ได้สนใจแค่ คือเหมือนกับว่ามันมีหมอที่แบบว่าไม่ได้สนใจแค่หินแล้วแหละตอนนี้มันคือสนใจตัวเราด้วยมันจะจับ Freesia มาทดลองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ The Fairy Guardian please let me know any data เหมือนไอ้นี่จะเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์พวกอะไรเงี้ย คือไอ้ผู้ชายเนี่ยมันจะมาขอข้อมูลเกี่ยวกับ Fairy เพื่อจะมาจัดการกับเรานั่นเอง นี่ครับผมถ้าจะสังเกตนะครับ ข้อมูล status ของเราช่อง STR star นะครับ stat stand นะครับstand อาจจะบวกมา10ครับผมก็คือเราไปอัพไอ้ตรงนี้มานั่นเอง เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไอ้ตัวเนี้ยครับผม กดล่างเอง attack นะครับผมมาแล้ว flipping โอเคหลังๆผมว่าก็ต้องอัพ damage เพิ่มสักหน่อยแล้วแหละไม่งั้นอยู่ไม่รอดนะครับผม
長老様、私頑張る。
ใส่ก่อนได้เปรียบครับผม ถ้าถามเมื่อกี้ผมอัพอะไรมาผมอัพท่านี้มาครับผม ปุ้ง เป็น combo นะครับผม มันจะเป็น โอ้ย อะไรวะเนี่ย เนี่ยครับผมจะเป็น combo อย่างเงี้ยครับผม โอ้ยมันยิง น่ารำคาญ โอ้โห โอ้โห ไม่ไหว เล่นมากไปหน่อย นี่ครับผมจะเป็นสปริปอย่างนี้ครับผม ไม่ไร้ประโยชน์นะครับเพราะว่าหลังๆเราใช้อยู่ ใช้ได้ทั้งโจมตีทั้งป้องกันเลยทีเดียว นี่ก็เป็นท่าที่เราอัพมาก่อนหน้านี้ครับผม ตอนผมสู้กับบอสคงจะดูกันไม่ถนัดเท่าไหร่ ก็คือมีทั้งกดล่างและโจมตีกดบนและโจมตีนั่นเอง พวกนี้เป็น combo ติดตัวครับผม ถ้าหาจังหวะใช้ดีๆได้ก็ถือว่าเป็นท่าที่มีประโยชน์สูงสุดเลยทีเดียวสูงสุดกว่า skill อีก แต่เกมนี้ผมไม่รู้เป็นไรนะมันไปชนแต่ลูกบอลวะ คุณเชื่อไหมครับถ้าเป็นโหมด normal เนี่ยผมตายไปแล้ว ลูกบอลมันจะแรงมากถ้าเราไม่ได้อัพกันเวทมานะครับผม การโจมตีเกมนี้จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะครับผมก็คือการโจมตีเวทและการโจมตีปกตินั่นเอง ไอ้ลูกแสงๆนี่ถือว่าเป็นการโจมตีเวททั้งหมดนะครับผม โปรดระวังกันด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้อัดกันเวทมานะครับ ถามว่าอัพกันเวทยังไงนี่ครับผม Magic Defense Defense นะครับ Defense ไม่ต้อง Defense นะฮะ <laughs> มันผิดหลักเล็กน้อย มาถึงวันที่7กันแล้วนะครับผม7วันอันตรายนะ นี่ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา size mini อีกแล้ว Golem King size mini บล็อกทันเว้ยโอ้ยเจ็บอยู่ดีวะ ระเบิดแล้วนะครับผม ขอผมปั๊มนิดนึงนะสัก60ก็พอละ มีเวลาแนะนำให้ปั๊มไปเรื่อยครับผมเพราะไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้แต้มนี่แหละที่เอาไปซื้อของนะครับผมปั๊มเยอะๆเป็นยอดดี โอเคครับสำหรับ7วันอันตรายก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอาเจอกันใหม่ part หน้ากับ Day 8นะครับผม See you again part next part นะครับผม บ๊ายบาย